ผมวิ่ง สิบกิโลยี่สิบกิโลครับ ทุกวันคิดว่าตัวเองเป็นซูเปอร์แมน
ครับ
เอาละเราแข็งแรงมาก ความดันเอ่อทำอะไรเราไม่ได้
ครับ
สโตรกก็ทำอะไรเราไม่ได้
ครับ
เพราะเราเป็นซูเปอร์แมน นี่แหละครับ
ครับ
ถือดี เพราะฉะนั้น พอพอมันมีโอกาสเล่นงานเรา มันมาแบบ ทันทีทันใด ไม่ให้ตั้งตัวเลย แล้วก็วูบเลย เป็นเรื่องราวของอดีต ที่มันย้อนกลับมาทำร้ายเรา ที่ผ่านมาผมคนที่สูบบุหรี่เพิ่งเลิกตอนนี้สี่สิบคิดว่า สิบแปด ปีที่ที่ผ่านมา บุหรี่พิษจากบุหรี่คงขจัดไปจากร่างกายเราแล้วแต่ไม่ ผลของมันทำให้หลอดเลือดตัน โดยที่เราไม่รู้ ตอนที่เป็นนะฮะผมกำกับกำกับอยู่ก็ เรารู้สึกว่าเราหน้ามืดนิดหนึ่ง
อ่า
แต่คิดว่าคงไม่เป็นไร พอกลับไปผมก็เดินไปนั่งที่หน้ามอนิเตอร์ลูกสาวผมเอา กล้วยมาให้ ทาน ส่งให้ผม
ครับ
ทีนี้ เราเราก็รับรับ รับของที่ลูกสาวส่งมาให้ก็หล่นพื้น
ครับ
รู้ละ ก็บอกเขาบอกบอกกับลูกสาวว่าพ่อไปละพ่อไปนะ เราไม่รู้อะไรเลยผมว่าสำหรับผม สาเหตุ หลักเลยคือนอนน้อย เครียดผมเครียดอยู่แล้วการออกออกกำลังกายของผมก็ออกมากไป ไม่พักผ่อนนะ ตอนกลางวันก็กำกับละคร ตอนกลางคืนไปเล่นคอนเสิร์ต
ครับ
แล้วก็นอนได้วัน สามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
ครับ
เงินไม่ได้ใช้แล้วครับ วันนี้ผมมีเพื่อนชื่อสโตก คบกัน ทำความรู้จักกันแล้วก็ไปไหนไปด้วยกัน แล้วก็ค่อยๆไม่คบเขาค่อยๆผลักออกผลักออกผลักออกนั่นคือการรักษา ตามกายภาพ แล้วก็ต้องอยู่ต้องอยู่ให้ได้อยู่กับมันและอยู่ให้ได้ครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเรียนสำหรับผู้ป่วยนะครับพยายามกลับมาใช้ชีวิตตามปกติให้เร็วที่สุดเคยทำอะไรเคยทำอะไรก็ทำไปข้างนอกก็ไป เอ่อหนึ่งในวิธีการรักษานะฮะเขาบอกว่าไปเดินห้าง เราฝึกเดินเนี่ย เราจะจะมีอาการเก่งเพราะสายตาของคนเขาเลยบอกไปเดินห้างจะได้ถูกคนมองเยอะแล้วก็เราจะชินภรรยาผมชอบมากเพราะภรรยาผมชอบเดินห้าง <laughs> เขาก็ลากผมไปอ่าเราก็ถือเราไปฝึกเดินวันเวลาจากนี้ไปคือวันเวลาที่พิสูจน์เรา
ครับ
ผมผ่านตรงนี้ไปได้เมื่อไหร่เหมือนจบปริญญาเอกดีขึ้นหมายถึงว่าสุขภาพเพราะว่าเราคุมเรื่องอาหารเอ่อพักผ่อนเรื่องออกกำลังได้ก็เดินประมาณสองกิโลแต่เวลายังเยอะอยู่ครับใครที่จะป้องกันป้องกันตั้งแต่แรกคืออย่าไปกินเหล้าอย่าไปสูบบุหรี่อย่านอนดึกอย่าเครียดตั้งแต่ต้นๆของชีวิตเราแล้วเราจะเป็นคนที่ปลอดโรคไปทุกอย่างครับ